ใส่เสื้อบริษัท ครั้งหนึ่ง ที่เคยนวดรักษาลูกค้าที่เขาพิการจากอุบัติเหตุมาเป็น 10 ปี บริษัทนี้แหละค่ะ ตอนนั้นที่อยู่ แต่ก็ภูมิใจจนถึงทุกวันนี้นะคะ รักษาคนพิการคนหนึ่งได้ เฮลแลนด์พระราม 2ค่ะ แต่ว่าก็ยังคิดฮอดอยู่เด้ค่ะ เพราะเป็นที่ที่เราภูมิใจ ที่รักษา <coughs> ลูกค้าที่พิการให้หายได้ จากอุบัติเหตุท่านเป็นมา 10 ปีได้ ไปรักษาถึงเมืองนอกก็บ่หาย พอมาเจอคิวหมอนุช ท่านเดินมา เวทนาค่ะ สงสาร หมอก็เลยรักษาให้ท่าน นวดให้เพิ่น นวดให้ลูกค้าท่านนี้สามหน แกก็เดินได้ปกติ จากที่แกเดินไม่ได้มาเป็น 10 ปี ไปรักษาถึงเมืองนอกก็ไม่หาย แต่เคสนี้มาเจอหมอนุช หมอนุชรักษาให้หาย หมอก็เลยภูมิใจ กล้าพูดได้จนถึงทุกวันนี้ ยังติดตาอยู่เลยค่ะ ภาพแกที่ตอนเดินไม่ได้กับตอนที่แกเดินได้ ยังฮักบริษัทนี้อยู่เด้อค่ะเด้อ ใครท่านใด ลูกค้าท่านใดเป็นอะไรก็โทรถามได้นะคะ โทรถามทางเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ เฟซมีแค่เงาชีวิตคู่ ยินดี ยินดีที่รักษาค่ะ กับท่านที่อาการหนักๆ ได้ก็อยากจะโทรมาสอบถามได้นะคะ อยู่เมืองนอกกะบอกวิธีรักษาให้มาแล้วค่ะ หลายท่านแล้วค่ะ